สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่หน้าห้างมิกซ์จตุจักร ก็ตรงนี้ก็จะมีต้นไม้ดอกไม้ขายอยู่นะ เห็นสวยดีน่ารักดีเดี๋ยวถ่ายให้ดูกันนิดนึงก่อนนะ แล้วค่อยจะเข้าไปดูด้านในห้างกัน มีดอกไม้ต้นไม้สวยงามเลย ใครอยากจัดสวนอยากแต่งบ้านด้วยต้นไม้ก็แถวนี้มีอยู่นะ ลมพัดเย็นสบายเลย ประมาณว่าฝนจะตก นี่ตรงนี้ก็น่ารัก ตะบองเพชร พวกไม้พันธุ์เล็กก็มี ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในห้างมิกซ์จตุจักรกันเลยดีกว่า บรรยากาศวันนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ไม่ได้เข้ามาหลายเดือนแล้ว บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้างตอนนี้ ไปดูกันเลย ไปค่ะ ก็เข้ามาแล้ว หอมกาแฟ ซูชิ โอตารุ มีสัตว์เลี้ยงด้วย ซูก้า ชูก้าไรเดอร์ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง หมา อาหารสัตว์ คนมุงเต็มเลย อุ้ย นี่ไง อุ้ย ตัวเบลเลอร์เลย นี่หันหน้ามาด้วย เอ้ยมาหันไปนะ น่ารัก นี่ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ หน้าหงอยเชียว เฮ้ยดูตัวใหญ่ตัวใหญ่ นี่เบลเลอร์เลย ใหญ่มาก สุดยอดเลย หมายักษ์
ไม่เห็นเลยไหลออกมาเต็มหน้าอกมันเลย
ตัวใหญ่เหรอ
เออตัวมันใหญ่จัด
เออ มันระบายความร้อน กางเกง120
จะได้ยินว่าตัว120
อุ้ยนี่สวย220แชมเปี้ยน
อืมก็เห็นเลย
สนใจไหม เสื้อผ้า ชั้นหนึ่งก็คนเยอะเหมือนกันเนาะ ตรงนี้อะไรอ่ะสัตว์เลี้ยงอีกแล้ว exotic สัตว์แปลก
อืม
พวกสัตว์แปลก
อืม
อุ้ยนี่กิ้งก่าหางอ้วนมากเลยอ่ะ เห็นไหม
นี่ตัวอะไรอ่ะกิ้งก่าพันธุ์อะไร
เออพวกกิ้งก่านั่นแหละ โอ้ย
นี่กำลังเลื้อยเลย เลื้อยขึ้นเลื้อยขึ้น
นี่อะไรอ่ะนางพญางูขาวเหรอ
อืม
นี่ตัวนี้ขาวจังเลย
นาคีนาคี
เลื้อยแล้วเลื้อยแล้ว โอ้ย
อื ม
เฮ้ยหัวเล็กแต่ตัวอ้วน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สัตว์แปลก น้องเต่า
ข้างบนนะ
อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ ตกใจหมด ตัวอะไรอ่ะ
ขอฟอง
จริง เหมือนตะกรวดเหมือนกันเนาะ
กิ้งก่าพันธุ์อะไร
เออตัวใหญ่มาก สุดยอดเลยอ่ะ
หรือว่าจะเป็น
นั่นน่ะดิอุ้ยขยับแลบลิ้นด้วย เฮ้ย มันเหมือนตะกรวดมากเลยเนาะ
อืม หรือว่าใช่
นั่นน่ะสิ
ใช่เหรอ
ร้านนี้อุปกรณ์เลี้ยงนกมีกรงด้วยอุ้ยนกอะไรอ่ะของปลอม ตกใจหมดเลยนึกว่าของจริงตัวใหญ่ขนาดนี้ อารมณ์เสีย คนเยอะเลยคราวที่แล้วมาเงียบ
มันเลิกนี่แล้วไงเลิก
เออเปิดกันหมดแล้วเนาะ ถ้วยจานต่างๆเยอะแยะมากมาย นี่ก็อุปกรณ์ ต้องใช้ในบ้าน10 บาท25 บาท นี่อะไรอ่ะ ผ้าพันคอ หุยตรงนี้มี ของกินด้วย นี่ ลูกชิ้นเหรอ ลูกชิ้นชาบู ชาบูเสียบไม้ กางเกง199ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย น่ากิน เอาไหม โรตี อันนี้โรตี ชาชัก กินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวชัก
ไปเล่นตรงนู้นไป
<laughs> โรตีสายไหม
ไม่ต้องมาเดินตรงนี้ไปเล่นตรงนู้น
อันนี้กินได้อันนี้ไม่ชัก เฮ้ยของกินเยอะอยู่นะ ข้าวเกรียบ ไส้อั่ว ไหนอะ ซื้อไปกินข้างบนปะล่ะ
กล่องเรา
มีที่นั่งข้างบน ไม่เอาเหรอ
เดียว กินข้างบน
เนี่ย หมูปิ้งข้างบนมีที่นั่ง
ซื้อสักกล่อง
ทอดมัน เอาอะไรล่ะ
โรตีจิ้มนม
ไปกลับไปสั่งร้านที่มีชาชักใช่ไหม
ตรงข้าม ให้เลย
เออ มาสั่ง
สั่งได้ค่ะรับอะไรดีคะ มีโรตีนุ่มโรตีกรอบโรตีกล้วยโรตีไข่
อันนี้ขายไงครับเนี่ย
60 บาท3 ชิ้นค่ะลูกค้า
เดียวก็พอ
เอากล่อง
ได้ เอาไม้กล่องเดียวเอาชาด้วยไหม
<laughs> ไปต่อ คนเยอะจริง คราวที่แล้วเงียบมากเลย ประมาณนี้เนาะชั้นล่างขึ้นไปดูข้างบนเลยไหม เออ นี่เจอตู้ของเล่นเนี่ย โอ้ เริ่มกันตู้นี้
มีครบนะที่นี่
นี่ อะไรเนี่ย นี่อะไรนะ ชื่ออะไรนะดราก้อนบอล
ดราก้อนบอลอะ ซุงโงกุนนี่
มั่ว
มั่วใช่ปะมั่วอะไร
<laughs>
ไม่รู้
นี่อะไร
ไอ ชื่ออะไรไม่รู้อะ
ไม่รู้เลยสักตัวนี่อะไรอ่ะ
นี่ไงแมทริกไง
แมทริก นี่วาเลนไทน์ นี่ฮาร์รี่ ฮาร์รี่ควีน
ทำไมเขาไม่มีโมเดลพวก RV มาทำบ้างวะ
เออเนอะ
มีไหม
เออน่าจะทำเนอะ
ไม่เห็นเลย
น่ารักเนี่ย
ไม่เคยเห็น
เออแฟรงเกนสไตน์ ไอรอนแมน
แปลกไม่แปลก
โอ้เยอะมากเลยน่ารักอ่ะ
นั่นไงรูปไคโด
ไหน
ที่มีเขาอะ
ชื่ออะไรนะ
ไอ เบฮิเมะกับอะไรวะ
เออ มาจากเรื่องอะไรอ่ะ
มาจากวันพีซไง
อ๋อ เอ้ย
ข้างบนวันพีซหมดเลย
เออ น่ารัก ตัวเล็กๆก็มีนะนี่ เล็กๆ สุดยอดเลยอ่ะ
สังเกตจากพวกงานไอตัวเล็กๆนี่มันเป็นงานละเอียดหมดเนาะ
เนอะโดเรมอน40 บาทเองนะ <laughs> เข้าไปดูข้างในไหม
อืม
ไม่เข้าดีกว่า
นี่ไงทั้งตู้เลยเนี่ยวันพีซหมดเลย
เออ สีดำนี่สวยอะตัวอะไรอ่ะผู้หญิงอ่ะเนี่ย สวยอ่ะ โอ้ยคุณนางแบบมากเลยแต่ละตัว รู้จักไหม
เบฮิเมะเหรอมั้ง
ใช่หรือเปล่า
เจ็ดเทพโจรสลัดใช่ป่าวะ
เป็นผู้หญิงเหรอเออแต่มันหมวกโจรสลัดเนี่ย
นี่ไง อันนี้ก็นามิมั้งนามิ
เออ
หรือว่าแฮนค็อก
850
ไม่ใช่แฮนค็อก
มั่ว
ชื่อมั่วไปแล้ว
เออมั่วไปเรื่อย อ๋อด้านในนู้นไม่มีอะไรเนาะเงียบๆอยู่ ก็มีแก้ว
น่าสะสม
มาทางนี้ทางนี้ อุ้ยถ้าเกิด จริงๆแล้วก็แพงนะ
แพง
เออ ราคาดีอยู่นะพวกของเล่นโมเดลพวกนี้
มันเป็นแบบ สิ่งวัยเด็กควรจะมีอ่ะ
เออแต่ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่จะมาซื้อ
เพราะว่าโตแล้วมันจะมีเริ่มมีตังค์
<laughs> เออ
เด็กๆใครจะซื้อเก็บได้
นี่อะไร
เนี่ยโหยทั้งนั้นเลยเนี่ย
สุดยอดเลยอ่ะ
วันพีทั้งตู้เลย
เออ นี่โจ๊กเกอร์ เจ้าสาวศพสวย ใช่กันดั้มไหม
เออ
Toy Story ก็มี Snow White มีเจ้าหญิงดิสนีย์ด้วย นี่ไง เอ้ย ไปทางโน้นต่อ ชั้นสองก็ เงียบไปนิดนึง เครื่องประดับ เฮ้ย ดูเขานั่งทำตรงนี้เลยอะเครื่องประดับ ฝีมือ มีแว่นตา นี่ก็จะเป็นผ้าออกแนวไทยๆเนี่ยแนวผ้าไหมเนาะ
อืม
เออสวย ชั้นสองโล่งๆอยู่ มันจะเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นไม้ เฟอร์นิเจอร์แต่งบ้าน
อืม
แจกัน นี่แจกันโคมไฟแต่งบ้านประมาณนี้
นี่โคมไฟเหรอ
แจกันก็มีแต่นี่แจกันแหละ
แจกันเนี่ย
เออ
ตกแต่ง ใช่ครับ
ก็เยอะอยู่นะของนี้ ที่นอนก็มี
นี่ไงก็ไปวางแบบนี้ไง
โต๊ะเนาะนี่ซื้อไปไว้ในห้องได้นะ
เออ
เอาตัวเล็กเนี่ยเนอะพอดีเลย เออ เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่นะ
อืม 33,000 เออ
13,900
14,000
ก็ประมาณนี้ชั้นสองจะเงียบๆหน่อยนึง
คงจะหนักน่าดูเลย
เนอะ ขึ้นไปดูข้างบนนะ
ถ่ายรูปไหม
ขึ้นไปชั้น3ต่อ
ของระดับ
Flower Gallery สวยงามเลย สวยจริง สวยเนาะ หยอดสิ จะหยอดหรือไง
คืออะไร
ก็หมุนออกมาไงแล้วก็มีของอยู่ข้างใน ก็ลุ้นเอาว่าจะได้อะไรอะอะไรอยู่ข้างในอะ
นี่แหวนเหรอ
เออประมาณนู้นของเล่นเด็กๆอะแหวนเหวินอะไรอย่างเงี้ย
นี่ดี ขายไหม
สวยเนาะ ทางนู้นมีอะไรก็ไม่รู้เห็นต้นไม้สวยมากเลยไปดูกันก่อนปะ ต้น
ส่งมาแล้วนะ เราเดี๋ยวค่อยส่ง
น่าจะเป็นนี่แหละ Flower Gallery เนาะไปดูกัน อ๋อของปลอมเนาะ เออ แล้วเหมือนขายต้นไม้อะ สวยอะ ก็แต่งบ้านจัดสวนก็มาดูได้นะตรงนี้ แล้วส่วนใหญ่เป็นของปลอมนะต้นไม้ สวยมากเลย กล้วยไม้ สวยมากเลย โอ้ยตรงนี้ดอกไม้หมดเลย อันนี้ต้องถ่ายรูปแล้วล่ะ อุ้ยดูข้างในดิ สุดยอดเลยอ่ะ เนาะ เหมือนเขาเอา กองทัพดอกไม้ทั้งหมดมารวมโรงงานดอกไม้มารวมกันอยู่ตรงนี้ เออสวยมากเลย โอ้ยดูดิ เออถ่ายรูปดีกว่า ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ยาวไปถึงนู่นเลย เยอะมากเลย สวยมากอ่ะ ดอกหญ้าก็มี สวยจัง มีนี่ด้วยนะ <laughs> ตะบองเพชร อ๋อเป็นพลาสติกหมดเลยเนาะ
พลาสติกหมดเลย
เออ
ของปลอมหมดเลย
สวยมากเลยอ่ะ
หืม สีขาว
ประมาณนี้เนาะ Flower Gallery ไปดูทาง food court นะ ด้านนู้น เอ้ย ตรงนี้ก็มีของเล่น มีของเล่นเนาะ
เล่นจริง
หนีบตุ๊กตา
เล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็นไม่เคยเล่น เราไม่มีวัยเด็กนะเกิดไม่ทัน <laughs> สมัยเราก็เล่นหมากเก็บอยู่
ต้องมี เขาเรียกว่าอะไรทริคของมันอ่ะ
วิธีการ มิกซ์จตุจักรฟู้ดคอร์ท สวยงามนะ บรรยากาศดี น้ำเก๊กฮวยกระเจี๊ยบ ข้าวไข่เจียว นี่ไง
เฮ้ยที่นั่งเจ๋ง
คราวที่แล้วเรานั่งตรงนู้น ที่เป็นโต๊ะธรรมดา
นี่เพิ่งมาเนี่ย
คราวที่แล้วก็มีแต่เราไม่ได้นั่งตรงนี้เรานั่งตรงนู้นนู่นที่เรานั่ง คราวที่แล้วนั่งริมนี้ หาอะไรกินก่อน
คราวที่แล้วกินอะไร
นี่ไงข้าวหมกร้านนี้ที่เราไป ร้านอิสลาม ก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ ราดหน้าวิน่ากิน นี่ใช้แรบบิทได้
ใช้อีกแล้ว
ผัดไทย หาอะไรกินก่อนแป๊บหนึ่ง
ได้บัตร55นะจ๊ะ เอาจานแกงเนื้อมาให้ป้าก่อนลูก เดี๋ยวป้าจะแถมไก่ชิ้นกระดูกที่แบ่งให้หนูผู้หญิง
แถมด้วยน่ารักจัง <laughs>
ขอบคุณจ้ะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ซุปไก่นะคะ
ซุปไก่แล้วก็กะเพราเนื้อราดข้าว
จ้า
น้ำจิ้มนี้แหละ
อืม
ไปหาที่นั่งกิน อาหารของเราก็นี่ประมาณนี้นะ ตรงหน้าเราก็จะเป็นวิวตลาดนัดสวนจตุจักรนะ คุ้นๆนะเหมือนรอบที่แล้วเลย เดี๋ยวจะมีรถไฟฟ้าวิ่งผ่านไม่เชื่อใครดู รอบที่แล้วก็เป็นแบบนี้ นี่ สวยงามเลย เดี๋ยวเราลากันแถวนี้เลยนะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคน สวัสดี บ๊ายบายค่ะ